เนาะเอาไว้ในถุง
นางพรพยงบัวศรีผู้อำนวยการภาคสำนักงานคปภ.ภาค ห้า อุบลราชธานีเปิดเผยว่าจากกรณีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวแบบแคปทะเบียน สาม ทพเท่าต่อเต่า หกสี่สามเจ็ด กรุงเทพมหานคร ชนประสานงากับรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวทะเบียนกไก่นหนู แปดห้าสองแปด อุบลราชธานี ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม หก ศพโดยสภาพรถทั้งสองคันได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สาม ศพ และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก สาม ศพ รวมมีผู้เสียชีวิต หก ราย เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ทั้งนี้ได้รับรายงานจากสำนักงานคปภ.จังหวัดอุบลราชธานีว่า รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียน สาม ทพเท่าต่อเต่า หกสี่สามเจ็ด กรุงเทพมหานคร ได้จัดทำประกันภัยภาคบังคับพรบไว้กับบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน โดยคุ้มครองกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ห้าแสน บาทต่อคน กรณีบาดเจ็บสูงสุดไม่เกิน แปดหมื่น บาทต่อคน กรณีสูญเสียอวัยวะ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อคน กรณีทุพพลภาพอย่างถาวร สามแสน บาทต่อคน และกรณีเข้ารักษาในสถานพยาบาลในฐานะคนไข้ใน จะได้รับค่าชดเชย รายวัน สองร้อย บาทต่อวัน รวมกันไม่เกิน ยี่สิบ วัน นอกจากนี้รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียน สาม ทพเท่าต่อเต่า หกสี่สามเจ็ด กรุงเทพมหานคร คันเกิดเหตุได้ทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง ไว้กับบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน โดยคุ้มครองความรับผิดต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอก ห้าแสน บาทต่อคน แต่ไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อครั้ง และความเสียหายต่อทรัพย์สินไม่เกิน ห้า ล้านบาทต่อครั้งส่วนรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวทะเบียนกไก่นหนู แปดห้าสองแปด อุบลราชธานี ได้จัดทำประกันภัยภาคบังคับพรบไว้กับบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน และบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน สำหรับการจ่ายค่าสินไหมทดแทนของผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นผู้โดยสารทั้งสี่ราย ในเบื้องต้นครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทน รายละ ห้าแสน บาท จากการประกันภัยภาคบังคับพรบรายละ ห้าแสน บาท ในส่วนของผู้ขับขี่ทั้งสองคันที่เสียชีวิต จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเบื้องต้น รายละ สามหมื่นห้าพัน บาท จากการประกันภัยภาคบังคับพรบก่อน ในส่วนของประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง รายละ ห้าแสน บาทนั้น ต้องรอทางพนักงานสอบสวนสรุปถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ว่าเกิดจากความประมาทของฝ่ายไหนก่อน ซึ่งสำนักงานคปภ.จังหวัดอุบลราชธานี ได้ประสานกับบริษัทประกันภัยลงพื้นที่อำนวยความสะดวก รวบรวมเอกสารของทายาทผู้เสียชีวิต เพื่อทำการเบิกจ่ายค่าสินไหมทดแทน ให้กับทางทายาทผู้เสียชีวิตต่อไป
ท่านได้ใส่ทำให้